ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกัน
สวัสดีหลายที
เอา
เน้น
มื้อเช้าหน้าเศร้าๆมางวดสายๆมาคือหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ
ก็เมื่อเช้านี้ก่อนบ่สบาย
ครับ
บ่ม่วนตอนนี้ก็บ่ม่วนอยู่
อืม
ต้องอาจารย์บ่ม่วนมาสองมื้อแล้วเมื่อวานก็บ่ม่วนมื้อนี้ก็บ่ม่วน
รับงานหนักโพดบ่จ๊ะ
รับงานหนักแล้วก็
อืม
เมื่อเช้านี้ก็ไปกิจนิมนต์เพราะว่ารับปากเขาไว้
อ๋อ
อืมรับปากเขาไว้เขาก็ไปตามที่เจ้าของเว้าไว้เนาะ
ครับ
ทีนี้ก็
ความฝันนะครับอาจารย์โค้งสุดท้ายแล้วครับความฝันจังไดนะครับ
ความฝันเนาะเว้าเรื่องความฝันเนาะเมื่อคืนตอนตีห้าอาจารย์ฝันว่าได้จับขี้
ครับ อืม
เห็นขี้อีกล่ะ
อืม
อืมได้จับขี้เห็นขี้
ครับ
เหมือนกับว่าขี้บ่แม่นขี้เจ้าของเดะขี้ผู้อื่น
ครับ
จักขี้ไผดอกอืมได้จับขี้เห็นขี้ก็คือว่างวดที่ถ้าแม่นว่าฝันเห็นขี้หรือว่าฝันเห็นศพหรือหยังน่ะงวดนั้นน่ะสิได้เงิน
ครับ
หวยสิมาแล้วงวดนี้ก็นิมิตดีอีกอีกเดะนี่งวดนี้
ครับ
แล้วก็ฝันว่ามีคนมาบอกเลข
ครับ
เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นว่าโตคือบ่ซื้อสามโตเลขเลยเลขน่ะเพิ่นว่าเลขโตให้น่ะมันถูกแล้วเดะนั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็เลยว่ามันจักบ่รู้ว่ามันเป็นความฝันน่ะอาจารย์ก็ว่าเลขมันให้เขาน่ะมันให้หนึ่งแปดศูนย์แปดมันถูกแล้วเดะนั่นโตคือบ่เพิ่มไปให้เขาอีกอันหนึ่งเลขสามโตได้เงินหลายหลายก็เลยว่าเลขตัวใดเพิ่นว่าหกศูนย์แปดกับหกหนึ่งแปด
อืม
อันเจ้าของก็ไปวันหนึ่งตอนแต่เช้าเนาะไปก็ไปจุดธูป
ครับ
เลขธูปออกมาหกศูนย์แปดคือกัน
เนี่ย
ตรงเป๊ะเลย
ครับ
มื้อเช้านี่ตรงเป๊ะเลยไม่ไม่บ่มีแบบว่าบ่ตรงเลยหกศูนย์แปดอืมเพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาเด้อหกศูนย์แปดหกหนึ่งแปดเพิ่นว่า
ไอ้คนมาคนมาบอกนี่อ่าพ่อพ่อรู้จักบ่ครับว่าเป็นไผ
บ่รู้
เด็กน้อยหรือผู้เฒ่าอาจารย์
เป็นผู้หญิง
กลางคนบอก
เป็นผู้หญิง
กลางคน เป็นผู้หญิงแต่มันไม่ค่อยจำไม่ได้เพราะว่ามันตื่นขึ้นมามันตื่นขึ้นมามันก็จำบ่ได้มันจำได้แค่ว่าเราไปเจอว่าผู้หญิงคนหนึ่งแต่บ่เฒ่าแรงเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกเลขก็ถูกแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าคือบ่ให้สามตัวไปเลยเพิ่นว่าสิได้เงินหลายเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าให้หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนี่แหละ
ครับ
แต่เลขก็บ่หนีไปไสเลยมันก็คือเก่า
หกหนึ่งแปด หกศูนย์แปด
อ่าเลขมันบ่หนีไปไสก็ชุดที่อาจารย์ให้ไปนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราเพิ่มเลขหกอันนี้เป็นชุดเต็ม
อืมชุดเต็ม
ชุดเต็ม
จุดที่ให้ตั้งแต่พุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แม่นชุดที่ให้แต่เพิ่นก็ยังคือเก่าสี่สองอ่าถ้าผู้ใดซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ดีใจนำ
ให้ที่แรก
อื
ครับ
ม
อืม มื้ออื่นก็สิมีการลุ้นเลข ว่ามันจะมาไหมพรุ่งนี้ เป็นฝากเป็นแนวทางอาจารย์ก็บอกบ่ได้ดอกว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ
แม่นครับ
เป็นเพียเพียงแนวทาง
มักชอบต้องคอยนำไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมักก็เอาไปพิจารณามักตัวใดก็เอาไปเฮ็ดเอา
ครับ ครับ
มักตัวใดก็ไปเล่นเอาเป็นพิจารณาเอา
ครับ อาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางให้แค่นั้น
เป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้น เพราะว่าอาจารย์ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
ครับ ครับผม
คือให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ
ครับ
อืมให้เป็นแนวทาง
มักจังตามเนาะอาจารย์เนาะถ้าบ่มักก็
มักจั่งตาม
ข้าม
ที่นี่ที่อาจารย์ให้นะครับเนาะแปดหนึ่งแปดศูนย์ที่นี่ผู้เฒ่าผู้หญิงมาเข้าฝัน คือว่าให้สามตัวเพิ่นแบบนี้แม่นบ่ครับ
อืม แม่นเพิ่นว่าให้เพิ่มสามตัวเลยเพิ่นว่า
ก็เลยเอาหก
หกก็อยู่ทางหน้าแม่น
ก็เลยเอาหกใส่
แต่มันสิเป็นหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อ๋อหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดที่นี่ก็จะเป็น
แต่ก็ซื้อมันก็ต้อง
สามตัวตัวเนาะครับสามตัวบนครับ
แม่นทีนี้ก็สิเป็นสามตัวหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
นี่
เป็นสามโต
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับ
นี่คือเลขฝันนิมิตโค้งสุดท้ายอันนี้เนาะจ้ะ
ฝันโค้งสุดท้าย
อืม
สองตัวละครับอาจารย์อาจารย์เน้นไปที่ตัวใดครับสองตัวล่าง
สองตัว
ครับ
สองตัวเนาะอาจารย์เน้นไปที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปด
มีแปดหนึ่งกับแปดศูนย์
อันนี้คือ เป็นหนึ่งกับแปดศูนย์บนล่างแล้วบอกครับอาจารย์
อืม บนล่าง
ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
อืม
ยังอยู่เหมือนเดิม
ไปบนไปล่าง
สองตัว
แต่เน้นไปที่ล่าง
อืม
สี่สองศูนย์สี่นี่ข้างบนนะครับอาจารย์เนาะ
ข้างบน แม่นข้างบน
อืม
บนสี่ล่างแปด
บนสีล่างแปด
บนสี่ล่างแปด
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 ที่อาจารย์พูดตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะบนสีล่างแปด
เว้าแต่เด็กๆเลยว่าบนสี่ล่างแปด
ครับ โอเค
เน้นเน้นหลักไหมครับ
งวดนี้บ่เน้น
ไม่เน้นหลักเนาะ
อืมบ่เน้น
มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเนาะครับเนาะ
แม่นมาได้ทั้งหน่วยและสิบ
ก็
อาจารย์
ก็บ่ค่อยม่วนปานใดตั้งแต่
สี่บนล่างแปด
อืม
เมื่อวานแล้วเป็นไข้ยังเจ็บคอเดี๋ยวมื้อนี้สิไปฉีดยาต่อช่วงสี่โมงแลง
ครับ
อ่าช่วงสี่โมงแลงก็สิไปฉีดยาต่อ
ค่ะ
สี่โมงล้อหมุน
สี่สี่โมงเย็นก็ล้อหมุนเตรียมล้อหมุนเลยเพราะว่าอาจารย์ต้องไปฉีดยา
มื้อ มื้ออื่นต้องเพิ่มพลังไปถ่ายนี่อาจารย์ฮะ
อืม
รุ่นรุ่น
เลข
รุ่นเลขมันจะช็อกอีกเนาะอาจารย์จังหวัดก่อนจะช็อกอีกเด้
เดี๋ยวมื้ออื่นรุ่นเลขซอกอีกว่ะ
<laughs> ยากจังหน่อยอาจารย์นะ
อาจารย์ว่าอาจารย์เอาไป
อ้อแซมช็อกเข้าโรงพยาบาลลุ้น
ดู
อืมถูกสามตัวตรง
อาจารย์ว่าไปรอรุ่นเรียกอยู่โรงพยาบาล
อ่ารุ่นเลข
ไปฉีดก่อนเนาะไปฉีดยาก่อน
เออ
สามตัวตรง
ฉีดยาก่อน
ครับ
มันก็บ่ได้ขนาดนั้นดอกว่าเนาะ
ตามที่
ครับ
จ้า
ๆค่ะ
อืม
ผู้ใดบ่บ่เคยมีเด้ผู้ใดว่ารุ่นเลขซอกตาย
อืม
แม่นบ่
มีแต่รุ่นมวยบ่อาจารย์
แม่น
มีแต่รุ่นมวยเนาะ
ลงเลย
ครับ
แต่ถือว่าอาจารย์ฝันดีมากงวดนี้นะครับ
ฝันดีก็คือฝันเห็นขี้ฝันได้จับขี้ขี้คนอื่น
ครับ
อ่าแล้วก็มันก็มีพ่ออาจารย์ก็ฝันว่ามีคนมาขี่รถมาชนบ้านหลังนี้พังหมด
อืม
โอ้
บ้านเลขที่ฝันแกฝันเมื่อคืนเนี่ย
บ้านเลขที่
อืม
ครับ
มีคนขับรถมาชนนะเลขที่หนึ่งสี่สอง
อืม
หนึ่งสี่สองอีกอ๋อ
อืม
โอ้สี่สองอีกแล้ว
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
สี่สองอีกแล้ว
ก็สี่สองตรงกับเลขที่อาจารย์ให้ถ้าอาจารย์บอกว่างวดนี้หวยมาแปดล่างแล้วสี่บนออกทั้งบนทั้งล่างแถวนี้แหละ
ครับ
งั้นก็
ไม่
อืม
วิ่งบน
ไม่มีที่จะอยู่หรอกอาจารย์ว่า
วิ่งบนสี่ล่างแปด
บนวิ่งสี่ล่างวิ่งแปด
คงได้เปลี่ยนแผนใหม่ ที่ว่าเพราะว่าคนอาจจะเยอะเพราะว่า มัน <coughs> เพราะว่าเราก็ให้มันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม เข้ามาหลายงวดแล้วเขาก็ต้องเตรียม รับมือ ถ้างวดนี้หวยออกสี่สองแต่อาการอาจารย์ก็แอบชอบนะ อาจารย์ก็พูดไว้ว่าบ้านเลขที่จะอัดงวดนี้อยู่ หนึ่งสี่สองหนึ่งสองสี่ แล้วก็ต้องกลับด้วยนะต้องกลับนะซื้อเลขนี่ต้องกลับนะ
สี่สองสองสี่
ไม่กลับตับแตกนะบอกไว้ก่อน
ไม่กลับตับแตก
ไม่กลับตับแตก
อืม
อืม
ฝัน
ต้องกลับด้วยซื้อเลขจะประมาท
ฝันว่ามีคนขับรถชนบ้าน
อืม
พ่อของอาจารย์ฝันอาจารย์
พ่อของอาจารย์ฝันว่ามีวัยรุ่นเข้ามาในบ้านท่านก็โมโหว่ามันเข้ามาทำไม
ค่ะ
วัยรุ่นนี่มาเต็มบ้านเลย แล้วก็ขี่รถชน บ้านนี่ข้างหน้ากระจกแตกหมดท่านก็โมโหทีนี้บ้านเลขที่นี่ก็หนึ่งสี่สอง อ่าแล้วตรงกับอาจารย์ฝันเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันว่าได้จับขี้
ค่ะ
ถ้าฝันแบบนี้ สงสัยได้โชคใหญ่แน่นอน
ถ้าฝันนี้ได้โชคใหญ่แน่นอน เพราะตัวเองก็ซื้อศูนย์แปดซื้อแปดหนึ่งไว้ งวดนี้ไม่แบ่ง
ถ้าฝันตามตีทำนายความฝันนี่ มันน่าจะเป็นสี่สองอาจารย์ ฝันได้จับขี้
ใช่สี่สอง
ครับ
สี่สอง
สี่สองสองสี่เนาะ
อืม
แล้วก็ไอ้เลขที่อาจารย์ปล่อยวันนี้หก หกศูนย์แปดหกหนึ่งแปดตัดหกหนึ่งไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอยู่ในความฝันว่าฝันเห็นขี้อ่ะนะ
อืม
ครับ
ก็แล้วแต่คนมีโชคก็จะไปเล่นเอาเนาะไปตัดเอาเองเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
จัดการกันเอาเอง
ครับ
แต่อาจารย์ก็ให้เน้นไปแล้วสี่ตัวก็คือศูนย์สี่ สี่สองแล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปด
ครับผม
แล้วก็เลขชอบมากที่สุดก็คือศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปดแล้วก็สี่สอง นี่คือชอบมาก
สามหางนี้
ครับ
อืมโอ้
อยากอยากรวยอยากปลดหนี้
อาจารย์ก็ให้แค่สี่หางเองงวดนี้ไม่ได้ให้เยอะ
ก็เอาหกใส่แค่นั้นเอง
เนาะ อยากรวยก็เอาหกใส่เป็นหลักร้อยแค่นั้นเองหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดเพิ่มไป
แค่นั้น
ครับ
เพราะอาจารย์ก็ไม่ได้เล่นให้เล่นเยอะอะไรเราก็ไม่ได้ให้หลายหางอะไรให้แค่นี้เอง
ครับ
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ให้เป็นแนวทาง ใครชอบก็ซื้อเอาใครไม่ชอบก็ผ่าน
อืม
ไม่ต้องมาพูดเสียเวลา
ครับครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
อืม อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่นั้นแหละ
อีกไม่กี่ชั่วโมงเนาะอาจารย์
พรุ่งนี้เราดู
รัฐบาลก็จะประกาศผลรางวัลแล้ว
อืม บางคนไม่ชอบก็มาพูดเราอย่างนั้นอย่างนี้หาว่าเราอวดอุตริมั่งอะไรมั่ง
ครับธรรมดาครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ธรรมดาโลกเรา
อาจารย์ครับมีขาวมีดำ
อืม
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 ขาวมีดำ
ยังไงก็มีอาจารย์แต่ว่าคน
เนาะอาจารย์
อ่ะ
บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบ
อืม
ครับ
เป็นปกตินะครับของคนคนคน
ไม่ชอบก็จาน
คนคนคน
เนาะอาจารย์
ใครไม่ชอบก็ผ่านได้
ของคนคนคน
มนุษย์ขี้เหม็น
เออถ้าคนคนคนมากก็เละใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
เออนั่นแหละเป็นปกติธรรมดาของคน
ครับ เอายังไงก็
อาจารย์ฝากลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝากว่าเล่นหวยได้แต่ต้องเล่นให้มีสติ
ครับ
ค่ะ
เล่นได้แต่อย่าไปหลง
อืม
ก็ให้เล่นอย่างมีสติ มีสติและมีสตังค์ด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่มีสตังค์ เราอย่าไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น เราต้องเล่นอย่างมีสตินะ ที่สำคัญหวยต้องเล่นอย่างมีสติที่สำคัญเลย เพราะว่ามันเก้าสิบเก้าประตู
ให้เรา
มันไม่รู้หรอกว่ามันจะออกประตูไหน
อืม
อืม ก็ต้องเล่นให้มีสติ อย่าคิดแต่อยากได้ เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราเล่นอยู่นั้นมันคือความเสี่ยงดวงทั้งนั้น เราต้องมีสติในการเล่น ก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี ให้ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สมปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ถูกหวยทั้งประเทศในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้มาดังที่เราปรารถนาไว้ ก็ขออย่าให้มีการผิดพลาดประการใด
สาธุ
ถ้า
สาธุสาธ
ขอบคุณ อาจารย์ครับผมขอบคุณคุรับ
ขอบคุณอาจารย์ครับผม